เต้นเต้นเต้นเออลูกค้าน้ำแน่เออ เอา เอา ก็ต้องเรียกลูกค้าอะไรอย่างนี้แหมเอาเร็วๆเต้น เอาสักหนึ่งนาที เอาใหม่เอาใหม่เอา ได้ยัง
เร็วเร็วเร็วเขามีกำลังคนมองเร็วเร็ว
สุดยอดสุดยอด ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่บูธจัดโชว์นะครับรถเกี่ยวข้าววัยรุ่นพันล้าน ที่งาน พระธาตุนาดูนครับ อำเภอนาดูนจังหวัด มหาสารคาม นี่ครับ สองคัน ฝั่งนี้ครับเมื่อกี้นี่ก็จะเป็น สาวน้ำฝนแล้วครับ นี่เสียบอลอยู่ฝั่งนี้
ใครวุฒิเมียแปดเฮ้ยใช่เหรอ
มีเสียบอลวุ้นเส้น เสียแม็กเสียวุฒินะครับเสียบาสฝั่งโน้นครับลูกชายเสียบอล บี สอง บี น้ำฝน
ติดตามได้ทุกช่องเลยครับ
สวัสดีครับผม
ติดตามได้ทุกช่อง อะไร
นี่ครับบรรยากาศจัน อ่า ยามค่ำคืน เรียกฝรั่งแล้ว เรียกฝรั่งแล้วเมื่อกี้นี่ นี่ปั๊มหลังนี่ไฮไลท์เลย นะครับปั๊มวางหลังนะ ก็จะดูโล่งๆนะครับ น่าจะเป็นอู่เดียวแหละ ขอร้องอย่าขิง เสียบอล สนใจนะครับ สนใจจอง นะ อู่วัยรุ่นพันล้านก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เก้า แปด อ่าศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ สอง สาม นะครับศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ สอง สาม วัยรุ่นพันล้าน อ่าเดี๋ยวมาดูหน่อยนี่เขาให้ข้อมูลนะครับข้อมูลติดต่อมา ของอู่วัยรุ่นพันล้านโดยเฉพาะเลยนะครับ เนี่ยเบอร์โทร เฟซบุ๊ก ก็นี่เลย บอล ที่อยู่ก็เนี่ยครับเก้า ทับสิบสี่ หมู่แปดตำบลหลักชัยอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นี่สแกน คิว อาร์โค้ดได้เลย วันนี้มีมาโชว์สองคันนะครับ มาสาวน้ำฝนเนี่ยเต้นแบบ ผิวให้เราดูแล้ว ด้านหน้าบูธ มีนี่ครับ โปรชัวร์นี่เปิดมาก็จะเห็นเลย ทำไมต้องเลือกเราเนี่ยบริการด้านออกแบบนะครับให้อิสระลูกค้าในการออกแบบ และต่อเติมงานรถเกี่ยว กระบะรถเทรลเลอร์นะครับทุกประเภทเนี่ยเขารับทำนะ ไม่ใช่แค่มีรถเกี่ยวนะครับ กระบะเทรลเลอร์ก็รับทำนะครับ บริการ งานสร้าง นี่ครับ ช้อยต่อมาบริการงานสร้างสร้างขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์อยากให้ ลูกค้ามีรถเกี่ยวข้าวที่ตรงตามความต้องการตอบโจทย์การใช้งาน ในแต่ละพื้นที่ การทำงานของลูกค้านี่เป็นไงครับ ก็คือแต่ละพื้นที่เนี่ยหน้างานก็จะไม่เหมือนกัน ก็จะ ว่ากันออกไป นะครับ คราวนี้มาดูช้อยที่สามนะในหัวข้อทำไมต้องเลือกเราเนี่ยก็คือ บริการด้านการปรึกษานะครับ ด้วยทีมงานที่มีประสบการณ์ งาน โดยเฉพาะ นะครับเฉพาะด้านเลย ทีมช่างของอู่วัยรุ่นพันล้านเนี่ย บอกเลยครับมืออาชีพ สุดยอดเนี่ยด้านหน้าก็เก็บภาพไป อ่ะมาดู มาดูนี่ต่อ ตรงกลางครับ รถเกี่ยวรุ่นมาตรฐานนะครับของบริษัท รถเกี่ยววัยรุ่นพันล้าน ตู้เนี่ย หกจุดสี่ ฟุตนะครับตู้นวดเนี่ย หกจุดสี่ ฟุต ลูกนวด ยี่สิบเอ็ดนะครับอุ้มเนี่ยสองตันเจ็ดนะครับอุ้มเนี่ย อุ้มนี่ก็คือนู่นแหละ วัยรุ่นพันล้านตัวใหญ่นั่นแหละคืออุ้ม นะครับไว้เก็บข้าว สำหรับท่านที่ อยู่ในวงการก็เออก็รู้แล้วแต่ว่า ก็มีหลายคนนะ ที่เขาไม่ได้อยู่ในวงการรถเกี่ยวเขาก็อาจจะไม่รู้ นะครับ
ติดได้ทุกคัน
เนี่ย ตอนนี้เจ้าของอู่ก็ไลฟ์สดอยู่ ลูกค้าก็ถามได้
ถามได้ถามอะไร แต่จะถามว่าหาเงินจากไหนนะไม่บอก ใต้คอมเมนต์
คราวนี้มาดูด้านหน้าครับปากเกี่ยวนี่นะ ปากสามเมตรครับ เนี่ยมีมาโชว์สองคันด้านขวานี่ก็เป็นตู้แอร์ ฝั่งนี้ก็ ธรรมชาติธรรมชาติ นะครับ ตัวเดินสิบสองครับ ปั๊มไดกิน ยี่สิบสาม ก็มาตรฐานแหละ เดินดูไปฟังไปด้วยดูไปด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว สองพันยี่สิบห้า ปีหน้าเราอาจจะเห็นโฉมใหม่ อ่าปีต่อไปก็จะอาจจะมีโฉมใหม่ไปเรื่อยๆ roller สิบเอ็ดลูก นี่ครับช่วงล่าง roller สิบเอ็ดลูก ล้อนำยี่สิบ นะครับสเตอร์นี่ยี่สิบเก้าฟัน โซ่ก็สี่สิบแปดข้อ นี่ก็จะเป็นด้านขวาของตัวรถเกี่ยว ท่อตัวนี้ก็จะเป็นท่อลำเลียงข้าวขึ้น โครงสร้างเนี่ยจะเป็นเลสทั้งหมดเลย นี่ปั๊มลูกหนึ่งอยู่ข้างใน โบคู่ทั้งคู่นะครับ โบคู่ นี่ เก๋ นะครับเก๋เทอร์โบ ปั๊มอยู่ท้ายโอ้ยปลายท่อแก ดูปลายท่อแกดิครับ ซัดจนเนี่ยถึงตูดเนี่ยแหลมๆเนี่ย พวกระบบสายพงสายพานเนี่ยเขาก็ ระวังตีนนะครับ เนี่ยระวังตีน ระวังสายพานหนีบมือ เพื่อเพื่อเพื่อเราเวลา อ่า ลงมาซ่อมอะไรรถสตาร์ทเครื่องอยู่เผลอไปจับปุ๊บ นี่แหละก็จะเรียบร้อย นิ้วขาดไปหลายคนแล้วครับ คนขับรถเกี่ยว พอมีครอบมาอย่างนี้ก็จะปลอดภัยขึ้น
พอเพย์บอก
เอาแล้วครับ เซลล์น้ำฝนเรา
เออ นี่ก็ทำทำตัง
ฮะ
แจ๋วเลยพี่แจ๋ว
อะไร
เห็นบอกว่า
อะไร
เขาธนาคารนะ
อะไรนะพี่วอน ซีหมอยฟองดงดง
นี่นี่เขามาความเพศ
สีอะไรนะ
ซีหมอยฟองดงดง
เลขไป
<laughs>
ไปศูนย์หกสี่
โอ้นี่พาไปงานยโสวันเดียวนี่ไปได้คำนี้มาบ่
แปลว่าอะไร
สองหนึ่งกับแปด
อ่านอ่านใหม่ดิอ่านใหม่ดิ
สี่หมอย
สี่มอย
สี่หมอย
ฟงอะไร
บอยไหมอ่านตั้งแต่บรรทัดแรกนะเฮ็ดดีจังบักสังว่าไงอีก
ถูไถทานสปอร์ต
เฮ็ดดีจังบักสังแล้วก็
เก้าร้อย
ถูไถทานสปอร์ต
เออเจ้าจังเสียข่อยขึ้น
อ๋อ คำเมื่อกี้ว่าอะไร
ข่อยขึ้นคือเนี่ย
สี่หมอยฟองดงดง
<laughs>
ใช่เอาพี่ไปอ่าน
ปลาหมึก
มันก็ใช่แหละคำอ่าน
เจ๊เต้นให้ดูแล้วเจ๊เต้นให้ดูแล้วเจ๊เราเต้นคู่กับน้องฝนหน่อย
อ้าวเอาเอา
ดูเนี่ยเต้นเต้น
เอาเต้นเต้นเต้น
อยากเข้าขากัน
พี่บอลพี่บอล
พี่เฟิร์สกับนั่นมันเข้าขากัน
มานี่มานี่ ไลฟ์สดมานี่เขาจะเต้นแล้วเนี่ย
โบไม่ต้องใช้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยสบาย
ผมจะมามัดจำรถเกี่ยวครับวันนี้
ครับผม
ห้าหมื่นแล้วนะนี่นี่เซลขายเซลขายเลย
นี่ครับ เข้าใจเซลล์ใช่ไหม
อันนี้มัดจำใคร
ฮะ
มัดจำรถหรือมัดจำคน
โอ้มาจำรถมาจำรถเนี่ยเจอกันเกษตรวิสัยครับเนี่ยเจอกันเกษตรวิสัยครับ
มัดจำรถเนาะ โอ้
เหลือจ้า
โห
เอฟ ซี ชุดชมพูครับโอ้โห มาจากไหน
เบลเบล
ฝน
ซื้อไปสองสามร้อย
เดี๋ยวถ้าใครพิมพ์คำ F
ไปใส่
สามร้อย
ถอดเสื้อ
โอเคโอเค
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดขาอ่อนโชว์เลยเอาถ้าใคร เอฟ ซี สีชมพู
ก่อนได้ค่ะมาดูก่อนได้หนูลดให้จุกๆไปเลยนะ
อ่า
ไม่ดูแล้วก็ถ่ายรูปกับน้องน้ำฝนได้
ถ่ายรูปไหมครับแม่ถ่ายรูปบอ
แสนนึงไปเลยมาดูก่อนได้ไม่ไม่ เร็วมาดูมาดู
ไม่ถ่ายรูปกับรถเกี่ยวก็ถ่ายกับน้ำฝนก็ได้
มาดูกันเลยค่ะมาดูก่อนได้เลย
อ้าวอยากดูเหรอ อยากดูจริงๆ ไปบอกไอ้แก้มไปบอกไอ้แก้มนะไอ้แก้มมันดูอยู่เนี่ย
จองในงานเนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ
แก้มมันดูอยู่เนี่ย เฮ้ยอัศวิน
ป้าเลยเว้ย
นะตอนนี้เซลล์คุณน้ำฝนทำงานแล้ว
เดี๋ยวว่าไม่มีเธอ
<laughs>
เสียงสดมากตอนนี้
ฮะ
ไม่ก็ไม่มีเสียงสดมาก คือว่าพวกนี้ตื่นมา
เสียงไปใส่เบิด
มันก็โอ๊ยมันเนี่ย
บอกงานตะกอนนี่มันขึ้นมันขึ้นดังอยู่
บัวก็ขึ้นมากกันมีแน่แหละ
มันเสียงไหนกลางคืนน่ะ
อะไรไม่ได้ยินพี่ตี๋เล็กบอกไม่ได้ยินไม่ชัดไม่ชัด
อะไรอะไร
<laughs> พี่ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินไม่ได้ฟัง
ไม่ได้ยิน เอาใหม่เอาใหม่
พูดใหม่พูดพี่ก่อน
น้ำฝนเนี่ยเสียงเขาจะมาเฉพาะตอนกลางคืน
เออเสียงมาตอนกลางคืน
เสียงก็ว่าไงนะเสียงว่าไงนะ
ตอนแรกก็โอ๊ยเฉยๆเลยอ่ะ
แล้วต่อต่อไป
พอพอหลังๆมา
โอ๊ย
วันนี้อยู่
ใจเย็น
เกี่ยวไป
<laughs>
โอ้
ร้านครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวถามเมียเมียผมเมียผมมันแบบ
น้ำฝนน้ำซิ่งครับ
สวัสดีค่ะ
นี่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 
รถเกี่ยวมุนไป
นี่
เบิดแก้วเบิดแก้วเบิด
เลย
โอ้
แก้ว
อุ้ย เกี่ยวก็ไม่รู้องค์กันหมดเลย
แล้วแล้วเสียงรถเกี่ยวมันดังยังไงเสียงรถเกี่ยว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้
ไม่รู้เนี่ยถึงบอกอยู่เนี่ย โกนเลย
โกน
นี่ครับพี่บอลครับพี่บอล
บ้าไม่เคยโกน
ครับผมสวัสดีครับ
ไม่เคยโกนบ้าบอ มาดูก่อนได้ค่ะมาดูก่อนได้มาลองได้เนี่ย
ไม่ดูรถเกี่ยวก็ถ่ายรูป
อ่
พา
กับน้ำ
า
พาตัวเล็กมาขึ้นได้นะ
ฝนน้ำซิ่งได้นะครับ
นี่ครับ
มาขึ้นนั่งได้เลยมาเลยมาเลยเดี๋ยวไปไปนั่งไหม
ป้าบอกป้าไม่รู้จักน้ำฝนน้ำซิ่งคือใคร
เสียยุใส่เสียมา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 นี่
ใครวะ
เมาแล้วเมาแล้ว
ไอ้กูถ่ายรูปกับใครอ่ะ
สวัสดีพี่เบียร์ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันต่อนะครับ ไปก่อนครับ